ว้าว วันนี้วันอาทิตย์ สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ออกสาย ออกร้านสายไปหน่อย ให้ดู วันนี้อากาศติดตั้งไอ้ thermal printer อยู่ กำลังเดินไปทำงาน แดดดีแต่แอบหนาวนิดนึง อากาศประมาณ 9 องศา 9 องศา โอ้โหเบนซ์สีแดงคันนี้สวยแฮะ กำลังพาเดินไปทำงาน โอ้ลมแรงหนาว ลมแรงหนาว แดด
That's it there.
นักท่องเที่ยวมาบ้ากระเป๋ากันมา พาเดินไปทำงาน มาเดินตามลุงไปนี่แหละ ที่อังกฤษก็ตอนนี้ วันนี้วันที่ 28 ใช่ป่ะใกล้จะเลือกตั้งแล้ว กำลังจะมีเลือกตั้งประมาณวันที่ 2 พฤษภาเนี่ย เขาจะเลือกตั้ง หานายกใหม่ ตอนนี้พรรค คอนเซอร์เวทีฟพรรคอนุรักษ์นิยมอ่ะดูเหมือนว่าทำท่าจะแพ้ ไอ้นายกคนรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ย มันเป็นคนแขกใช่ป่ะเอลิชี่สุนัก เป็นคนแขก คือเหมือน พรรคคอนเซอร์เวทีฟมันเป็น รัฐบาลมาหลายสมัยแล้วทีนี้พอมาถึงช่วง <coughs> โควิดเมื่อกี้เนี่ย มันบริหารผิดพลาดอะเปลี่ยนนะไอ้สมัยรัฐบาลนี้เปลี่ยนนายกมา กี่รอบแล้ว2 รอบแล้ว3 รอบแล้ว โอ้ยหนาวมือสั่นมือสั่นดิกๆเลย แดดดีแต่หนาว3 รอบแล้วทีเนี้ย การเลือกตั้งท้องถิ่นอ่ะมัน เสียเก้าอี้ให้พรรคแรงงานไป หลายพื้นที่ เสียเก้าอี้ให้พรรคแรงงานไปหลายพื้นที่ตอนนี้ กำลังขับเคี่ยวกัน ยังไม่มีการหาเสียงเป็นเรื่องเป็นราวเลย ยังไม่เห็นว่ามีดีเบตอะไรเลย ช่องทีวีก็มีแต่ ถามประชาชน คือการเมืองอังกฤษอ่ะ โอ้ยหนาว ลมจะแรงอะไรนักหนาเนี่ย การเมืองอังกฤษ เขาจะไม่มีการตั้งเวที ให้ปราศัยหาเสียงไม่มีการขึ้นรถแห่นะครับ เขาจะ มีเพียงแค่แนะนำตัวส่งใบปลิว มาหย่อนตามบ้านตามบ้าน มาหย่อนตามบ้านแล้วก็ ประชาชนก็จะดูนโยบายเอา ดูเอาว่า ไอ้ ไอ้ นโยบายพรรคไหนดีหรือว่าพรรคไหนผลงานเข้าตา แต่เที่ยวนี้รู้สึกว่าไอ้พรรค Conservative มัน จะ สูญเสียคะแนนไปเยอะ โอ้ตัวนี้เป็นรถนักท่องเที่ยวครับ รถนำเที่ยวเข้ามาเที่ยว ที่นี่ ถ้ามาเที่ยวก็ซื้อตั๋วรถบัสนำเที่ยวมาได้ โอ้เต็มไปหมดอ๋อสงสัยมาเต้น มาเต้นหลับกัน มาแข่งเต้นกันเด็กมาแข่งเต้น เด็กมาแข่งเต้น แข่งเต้นใน Winter Garden ในเนี้ย มาเยอะเลย แบบพรรคไหนผลงานเข้าตาประชาชนเขาจะรู้ไม่มีการ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงได้นะครับ ไม่มีซื้อสิทธิ์ขายเสียง เพราะว่า ใช้ระบบ ห้ามหาเสียงมี ทำได้อย่างเดียวคือส่งใบปลิว หย่อนตามบ้าน สวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหล <laughs> พันวัฒน์สวัสดีครับพาเดินไปทำงาน <laughs> วันนี้ออกจากบ้านช้ามัวแต่ทำคลิปวิดีโอสอนทำ ติดตั้ง โปรแกรมEpson เขาเรียก Thermal Printer มันเป็นปรินเตอร์ขนาดเล็ก สำหรับ print order print receipt ปริ้นใบเสร็จปริ้นใบเสร็จเขาเรียกปริ้นใบเสร็จ อัปโหลดไปแล้วแหละ คือเคยทำแล้วทีนี้มันทำไม่สำเร็จโมโห ก็เลยนั่งทำเมื่อเช้ามาทำงานสายเลยโอ้ยหนาว หนาวเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูร้าน พาเข้าไปดูร้านขี้เกียจคุย ขี้เกียจด่ารัฐบาลวันเนี้ย ไอ้นายกทวิตเตอร์น่ะ เมื่อวานเห็นว่ามันไปอะไรนะไปดูโรงงานที่ไฟไหม้น่ะอ่านโพยเอาแล้วเดี๋ยวนี้ อ่านโพยเอาแล้วแต่ก่อนไอ้พวก นายแบกนางแบก นายแบกนางแบกไอ้ตูอ่านแต่โพยอ่านแต่โพยเดี๋ยวนี้ เสถาเอาด้วยแล้วอ่านแต่โพย เข้าครัว โอ้ วันนี้ทำไมครัวรกจังวะ ทำกับข้าวอะไรดีเนาะ อ่านแต่โพย ว่าแต่ ไอ้ประยุทธ์อ่านโพยเดี๋ยวนี้เศรษฐาอ่านแต่โพยแล้วแถมด่า ข้าราชการออกสื่อโชว์ด้วยโอ๊ย ชาวบ้านเขาไปรอ ถามรอจะให้ช่วยเรื่องควันที่มันหลายวันน่ะ ไม่ถามไม่รอสักคำเดี๋ยวนี้ทำงานผ่านทวิตเตอร์อย่างเดียวเมื่อเช้าก็เพิ่งทวีตว่าไอ้อะไรนะ มีเดี๋ยวเปิดกล้องวงจรปิดก่อน มีไอ ออเดอร์ทุเรียนแช่แข็ง10 ตันโอ้โห ทุเรียนแช่แข็งนี่เขามีมานานแล้วนะ อยู่นี่ก็ส่งมาแช่แข็งนั่นแหละแต่มันไม่อร่อยหรอก พวกที่ชอบกินอ่ะส่วนตัวไม่ชอบกินทุเรียน เขาก็ส่งมาขาย ในร้านขายของชำที่เจ้าของเป็นคนจีนมั่งช็อป ร้านเอเชียนะส่วนมากก็เป็น คนจีน คนไทยเรา เป็นพวก เวียดนามอะไรบ้างซื้อกินแต่ว่า ฝรั่งเขาก็ไม่เห็นจะชอบนะ ขนุนก็พอเห็นมีคนซื้อกินอยู่แต่ว่าทุเรียนนะฝรั่งบอกว่าเหม็นนะเด็กมาทำงานที่ร้านอ่ะเด็กฝรั่งชอบอ่ะชอบผลไม้ไทยมากชอบข้าวเหนียวมะม่วงมาก พอบอกทุเรียนฉันก็พยายามกินแล้วแต่ว่ากลิ่นมันไม่ไหวเนี่ยไม่ไหวจริงๆกลิ่นทุเรียน แค่นี้แหละ ไม่ไหวเดี๋ยวจะทำกับข้าว เดี๋ยว ทำกับข้าวอะไรดีวู้เดี๋ยวให้ดู เอ้าปลาหายไปไหนวะ ปลา เดี๋ยววันนี้จะพาทำกับข้าว ตัวนี้เขาเรียกปลาซีบีม ซีบีมเป็นปลาตระกูลไอ ปลากระพงปลา snapper white snapper white snapper ภาษาไทยปลาอะไรวะ เป็นปลา ทะเลแล้วกันเดี๋ยวจะทำฉู่ฉี่นะ เดี๋ยวจะทำฉู่ฉี่พาทำกับข้าวฉู่ฉี่เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนเพราะ ทำครัวต้องเปลี่ยนชุด มันจะได้สมศักดิ์ศรีหน่อย ทำมาหลายปีแล้วจะใส่ชุดอย่างนี้ทำกับข้าวไม่ได้เหม็นนะสวัสดีครับ